ดี๋ยวโทรศัพท์จะระเบิดซะก่อน เพราะว่ามันเตือนมา2รอบแล้วว่าโทรศัพท์ร้อนเกินไป หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วไอ้การเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยถ้าเราไม่ได้วัดอุณหภูมิตามหลักวิชาการเป๊ะๆเนี่ย เราควรจะเลิกเก็บเมื่อไหร่ อันนี้ผมให้ดูเลยครับเนี่ย เมื่อ ใดที่ น้ำมันดินหรือน้ำมันทาเนี่ย มันเริ่มออกมาเยอะเนี่ย ก็หมายถึงว่ามัน overfire แล้ว overfire คืออะไรครับก็คือมันอุณหภูมิมันเกิน นะครับ อุณหภูมิมันเกินหรือไฟมันเกินแล้ว เนี่ยความร้อนมันเกินแล้ว over temperature ก็ได้เอาเรียกแบบ ศัพท์วิชาการมากๆก็ได้ก็คือมันเกินไปแล้วพอมันเกินไปแล้วเนี่ย เกินกว่าจุด เดือดหรือว่าจุดการระเหิดการระเหยของน้ำส้มควันไม้เนี่ย มันเลยไปแล้ว พอมันเลยไปปุ๊บหลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาของ น้ำมันดินนะครับ ซึ่งอุณหภูมิโดยทั่วๆไปก็น่าจะอยู่ประมาณ 400-600 มั้งผมจำไม่ผิดนะเพราะผม ยังไม่ได้เรียบเรียงที่เกี่ยวกับเป็นเอกสารทางวิชาการเนี่ยผมขอทดลอง เอาให้ กระบวนการให้มันจบก่อน ส่วนการไปเรียบเรียงตัวเอกสารวิชาการนั้นก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่เชื่อแน่ว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะไม่รู้ว่ามัน กลั่นได้ปะ เห็นนะครับ ดูน้ำที่หยดนี่เริ่มมีสีดำปนออกมาอย่างนี้ แบบนี้ก็คือ มันเลยจุดที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้แล้วแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเก็บแล้ว เก็บไปมันก็ไป เกิดสิ่งเจือปนใน ถังหมักถังบ่มของเราเขาเรียกว่าถังบ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาแค่พอดีพองามนะครับ สังเกตเอาครับของพวกนี้เพราะว่า เราจะไปใช้เทคโนโลยีชั้นสูงอย่างเดียว ราคาสูงๆนะแล้วมันก็ไม่ไหว อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยครับเพราะผมก็ลองมาหมดแทบจะทุกอย่างแล้ว บางทีมันเป็นอะไรที่สูญเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ นะครับ ฉะนั้นผมก็จะ ชอบทดลองแบบบ้านๆแทน เดี๋ยวจะสงสัยอีกทำไมเนี่ย คือส่วนตัวผมเป็น นักเซรามิกนะครับนักเซรามิกมาก่อนเพราะฉะนั้นผมจะสร้างเตาเผาเซรามิก การดำเนินชีวิตอยู่กับพวก ของอุณหภูมิสูงๆนี้ผมก็ อยู่มาพอสมควรอยู่มาพอสมควรนะครับ ผมบอกตลอดระยะเวลาการศึกษาระดับปริญญาตรี4 ปี การออกไปทำงานการ ออกไปทำงานอีก2 ปีนะครับ ทำอาชีพอิสระอีก2 ปีก่อนที่ผมจะมาเข้า สู่ระบบราชการเนี่ย เรียกว่าก็ เรียกว่าชั่วโมงบินก็มีพอสมควรเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องพวกนี้เลยมันเป็นเรื่องที่ผมชอบอยู่แล้ว ถนัดพอสมควรอยู่แล้ว ก็เลยเอามาทดลองต่อ ก็ประมาณนี้